อ๋อคุณช่วยช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยเถอะ
ช่วยอะไรก็ได้ไหมช่วยอะไรก็ได้ช่วยอะไรก็ได้
ขอโทษโอ้โห ขอโทษ
เอ้า มึงเนี่ย
โอ้ย
คุณคุณ
คุณจะเอาอะไรคุณจะเอาจากฉัน
บล็อกให้หน่อยก็ได้บล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อยก็ได้มึงบล็อกให้กูหน่อยก็ได้มีน้ำหอมแล้วมึงกดมึงกดทำไม
ก็มันไม่ตีกูอ่ะก็มัน
มันจะไปตีมึงทำไมไอ้มึงไม่เจ็บเท่ากู
โอ๊ยกูไม่ตี
ไปมีแยกย้ายยังไม่ตัวตัวไหนโต
ต่อไปมึงไม่ต้องเลยนะมึงอ่ะจับปลาสองมือแล้วมึงไม่ดูคนอื่นเลย
กูไม่ได้จับปากต้อง
ไอ้เหี้ย
คุณพูดช้าก็เห็นคุณล่อมาแต่ก็แบบพยายามหลบหลบแล้วฉันก็แบบเอ้ยคุณให้บล็อกเหรอกดน้ำหอมก็ได้อย่างเงี้ย
โหคุณมันเดินมาขนาดนั้นแล้วมันต้องแล้วป่ะมันก็ต้องแล้วป่ะมนุษยธรรมอ่ะเก็ตป่ะ
มันเสียทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยแล้วต่อวิ่งมาทำไมอ่ะกูก็บอกอยู่ว่ากูจะมาช่วยมันโดนตีทำไมอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้กูไม่บล็อกแล้ว
หิวข้าวเลย ไม่บอก
บล็อกแล้วไปแล้วโอ้โหเสียลมว่ะ
จริง เล่นแรงเหมือนเล่นปกติ
โอ้โหแล้วแม่มดสาวมึงเดินไปไกลขนาดนั้นมึงไม่ต้องเล่นกับกูแล้วกูงอนพวกมึงทุกคนเลย <laughs> กูงอนพวกมึงทุกคนเลยเฮีย
คุณควรโทษต้นเหตุอย่างเกชาว่าคุณมาโทษอะไรเหรอ
งอนหมดอ่ะ
ฮิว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 
ไม่เอาจากมันเอามันเอาพี่ยาตายอ่ะเอ้ยมึงมึงมึงก็วิ่งมองปุ๊บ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 ไม่หยุดเลยเขา
เพื่อนมาช่วยกันปั่นหน่อยดิไปปั่นแยกทำไม
แม่มดสาวเล่นไม่เป็นเนี่ยตาเนี้ยงอนมาก
ไม่จะก็จะให้จะให้จะให้กูซับอุ้ยฝัดแตกอีกอุ้ยอาฮิวฮิวอะแทนที่ช่วยกันปั่นไอ้เหี้ย
ไม่มึงปั่นเลยไม่ต้องฮิวแม่มดสาวเล่นโง่
ฮิว คือฉันก็ไม่ได้เจ็บอยู่นะให้ฉันถ้ามันล้มก็ให้ฉันไปช่วยก็ได้
โอ้ย
มึงมาสาม
แม่งปั่นตั้งนานแม่งปั่นถ้าปั่นตั้งนานแม่งอันนั้นไปแล้ว
ไม่กูไปช่วยกูไปช่วยได้มึงก็ปั่นไปสิกูมีน้ำหอมสองขวดไอ้บ้าเอ้ยยาวโทยะแม่ง
งอนมากเลยอ่ะ
ว่า มึงไปเอาไอดีหนึ่งไอดีหนึ่งมาเล่นส่งจอดิ
รอจุดแล้วใช่ไหมเตรียมดูเตรียมยังวะ
มึงเพิ่งมึงเพิ่งใช้ skill ไม่ต้องห่วงหรอกมึงเพิ่งใช้ skill ช่วยอะไรก็ได้ไหมช่วยอะไรก็ได้ช่วยอะไรก็ได้
อ๋อคุณช่วยช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยเถอะ ขอโทษโอ้โห ขอโทษ
เอ้า มึงเนี่ยนี่มึงสาวด่ามึงเนี่ยด่าทุกคนเลยตอนเนี้ย
โอ้
เสียงตัดเลย
เออกูบอกแล้ว
โคตรชอบ
ตาตา ตานี้ตานี้แม่งด่าทุกคนอ่ะ
โอเคกูด่าทุกคนแล้วไม่ใช่ด่าเองนะ
รู้ทั้งรู้ว่าจะโดนเบิ้ลนะเว้ยจะร้องไห้
เฮ้ยเห็นแบบกดปุ่มอะไรไม่ถูกเมื่อกี้กดกลับก็ไม่ใช่กดอะไรไม่ได้เลย
เกชาก็ไม่ได้เล่นเซียนขนาดนั้นด้วยนะ
ยังต่อไปก็ไปไม่ถึง
บ้าบอมาก
เอ้ามาหาชวนเหรอหาชวน
มีหาที่สวน
ทันเหรอทันเหรอคำถามทันเหรอไม่ทันหรอก
มาดิวิ่งไปสิกูด่าทุกคนเลยตอนเนี้ย